เฮ็ดแค่จะมุดกับปลูกปลูกแล้วก็ว่าเป็นหน่วย เฮ็ดหนึ่งคอกเตะไม่ไง
เอาแล้วออกบางอันของใหญ่
หนูอย่าเอาออก
ไลฟ์สดนะ
หนูอย่าเอาออกลูก หนูอย่าเอาออกนะลูกนะ
สวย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 
ไม่บอกไม่รู้ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
อ้าบลู คอยเอาเอาไปเจ้าไปก่อน อันที่ไอ้ก็ ได้เลยนั่น
หนูว่าได้น้องจักหยังจักแนวหรือว่าแต่อีแม่
แม่ลงลูกเลยเรา
อีแม่แน่ข่อยไปปลูกให้อีแม่
นี่คอยจะไปปลูกก็ได้เขา
โอ้ฝ่ายใหญ่ต้นนี้ไหม โอ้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 ยิงยิงยิงเอาไปนี่แม่นะลูก นี่
สวัสดีจ้า
โอ้ให้ยังลูกเอาไม้แต่ อืมแต่ย้ายปลูกให้โอ้เอาเอาปลูกให้ย้ายเนี่ยเอา ปลูกให้ย้ายเนี่ย
เพิ่นหนึ่งปลูกหลังเกี่ยวมือของอำอำ
อ๋ออีปูเอ้ยอย่าถือสมถือสาได้ปูเอ้ยเด็กน้อยเล่นไฟ
ยำเลย
กาปู อาบูบู อาบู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 
อย่าสิมาลักเอาแฝดกลับสารคามก่อน
จ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยอยากได้ มายายเอาจ้าเอาผูกให้ยายหน่อย
เราไป แต่ละซ้ำ
โอ้ยผูกแขนให้ยายบ้างเนี่ยโอ้ย
ตื่นขึ้นมา
เพิ่นเฮ็ดมือเอาแบบว่าเอาอันฝ่ายเขียนมือเฮาก่อนพร้อม
ครับ เอา
โอ้ย
เอามา
อันนี้ตัดมาตัดให้มันแน่ยังไม่เห็น
ปึ๊บปึ๊บ เอาจ้าเอา
ตัดมันน่ะมัด
เอา ตัดเอากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อยู่หน้าห้องน้ำค่ะ
กระตุกโอ้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปมาตัดก่อน จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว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 รอแป๊บเดียว
อาบันมันอาบันมันไว้เลย
จอมยุทธกับยาเตียน
สวดมนต์ก่อนสวดมนต์ก่อน
สวดมนต์กันเมื่อว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อืม นอนให้ซื่นอยู่
มันบ่ดี
อืมนอนหัวตื่น
เพิ่นย่างไปเพิ่นมันก็เลยหันมามันตื่นมาดีก็สะดุดไห้กันเลย ปีนขึ้นคอลูกพี่
เด็กน้อยมื้อนี้มันติด มันเขาสติเขาสิดี เขาตื่นปุ๊บเขาสิรู้เรื่องหมดเลย
ถ้านอนเต็มที่อ่ะ <laughs> กำลังสิผูกแขนให้กันค่ะ
โอเค เดี๋ยว
ผูกแขน
เย็น นั่นน่ะ
ผูกแขน
วันนี้พาคุณยาเออคุณยา
มันหัวหุบเลย
คุณย่าไปหาหมอคุณหมอนัดตรวจสุขภาพ ตรวจเบาหวาน
แขนนะ
กลับจากตรวจไปหาหลานป้าคนว่า
แต่นี่นะเนี่ย
ก็แวะมาเลยจ้า
เนี่ยนะไปใส่บัว
ไงเร็วๆของแม่
เฮ็ดปากมุมมุมอยู่
เอาง่ายๆเลี้ยงง่ายๆ
ว่าไงฟังความไงเร
เออ็
วๆ ไปนั่งตัวแม่
สาธุก่อนเหมือนสาธุสาธุก่อนสาธุใส่หัวเอามือใส่หัวสา
เอาหัวยายแตนมัน
เอาอะผูกให้ย้ายมาเนี่ย ผูกวางมือวางมือ เอาจับแขนย้ายจับแขนย้ายจับแขนย้ายเออจับแขนย้ายโอ
เด้อ้เลี้ยงหลาน
ยใบยังมาสั่นแท้ เออจับแขนย้าย เออจับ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 แขนยายหน่อยจับแขนยายน้องนี่พลอยจับแขนยายหน่อยจับแขนยายหน่อยอายุเออโต
เออสู่สู่ต่อไปหลานเฮาเป็นน้อย
เออ เออเอาถูกถูกไป
ที่หาปี
เออ เออเออสาธุเออสาธุสาธุ สาธุ
โอ้ย
เขาเอิ้นมาเด็กน้อยตัวว่าเป็น อันวันผู้ใหญ่นี่สิตัวเพิ่นก็หันมา